ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนสมงสมบอลนะครับเนาะมาครับวันนี้นั่นทั่ว
ครับ
กับพามาเบิ่งเอางัวครับมาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวนะครับเด้อมื้อนี้เบิ่งกันอยู่หน้าคอกเลยครับเนาะนี่ครับเอาครับมื้อนี้ไอ้บอกพี่น้องเขาเนี่ยเบิ่งงัวพอได้ครับมื้อนี้
ไอ้คุณเท่ครับไอ้ครับ
เท่เนาะ บ้านบ้านครับบ้าน
ไอ้พิกัดนะครับ บ้านขอนแก่นตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามเฮ้านี่ครับ
ครับพี่น้อง ขั้นแมนต่อจากนี้ไปเห็นเนาะ
ครับ
พี่น้องมาเบิ่ง เอาตัวจริงกับมาได้
ครับ
ตามพิกัดที่แจ้งไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับบัดเนี่ย มื้อนี้มีจักแม่จักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มี โคมแม่ลูกสองโคมแล้วก็แม่แม่ท้องแม่หนึ่งครับผม
สองโคม อ๋อ
รวมห้าโตวครับ
รวมหาตัว
ครับ
มื้อนี้เฮาสิจูงออกมาเบิ่งสิเนาะ
ครับครับจุงเพราะว่า
เฮาจูงออกมาเบิ่งเทละโคมเทละตัวเนาะ
ครับครับได้ครับ
มันจังค่อยสิ มันค่อยสิบ่วุ่นวาย <laughs> เป็นงัวจังไดครับเป็นงัว
ครับผมครับ
ลูกคอกเขาเลยสิจังไดนี่
ง้อลูกคอกทั้งหมดเลยครับ
โอ้พี่น้องงัวมือ งัวมือแรกเด้อครับเด้อยังบ่ได้พาได้หอยบ่
ครับ
ครับเป็นงัวมือแรกครับงัวป้ายแดงเลยครับนี่เป็นงัวลูกคอกเพิ่นเลี้ยงไว้เองเนาะ
ครับผม
อ่ะเฮาเบิ่งกันตัวแรกก่อนตัวนี้เป็นจังไดครับนี่
ครับผม ไอแม่ลูกครับลูก
ใส่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกตัวตัวผู้ครับลูกผู้ครับผม
โอ้นั่นบ่โอ้แม่ลูกลูกผู้
ลูก เค เอฟ หกแปด ครับ
ตัวนี้ลูกเข้มหกแปดเนาะ
ครับได้หกเดือนเต็มครับ
โอ้บ่ ตัวนี้หกเดือนเต็มโอ้บ่โธ่ หน้ารูปหล่อตัวนี้ไหมซ้ำจุ่มกุ้มเลยตัวนี้
ครับ
หกเดือนกว่า ลูกตัวไหนเพิ่นครับนี่
ลูกโตที่สี่ครับ
ลูกตัวที่สี่
ครับผม
พี่น้องได้ไปไปทับเอาคือตัวที่หาเนาะ
ไอ้ติดท้องแล้วครับ
โอ้ท้องแล้ว
ท้องสิเข้าสองเดือนแล้วครับโค้มโต
ท้อง โอ้ท้องโค้มโต
ครับผม
สีเขาสองเดือนกับไก่พ่อตรวจแล้วเนาะ
ครับครับไก่พอตรวจแล้ว
เอา
เอาไปรุ่นครับ
ให้มันให้มันพอตรวจก่อนค่อยตรวจเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องโค้มแม่ลูกลูกผูนะครับเด้อลูกเคเอ็มหกแปด แม่เพิ่นนี่สูงหลายไปเลยเนาะครับนี่
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
มีร้อยสี่สิบบวกลบโอ้กินยาดี เบิ่งเล็บได้เพียงเด้ออ่าสภาพเล็บครับ น้ำแต่น้ำลางโพนโพนทองสร้างอ้างดีเนาะ
กินกินยาดีครับ
ง้อกับคุณคุณนี่ครับเป็นง้อลูกคอกเด้อครับนี่ นี่ครับเป็นง้อลูกคอกเพิ่นครับตัวที่ ในท้องนี่ตัวที่สี่เนาะ
ครับ
ขอบโค้มตัวไว้
ครับครับ
นี่ครับสูงกับร้อยสี่สิบบวกลบเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเนาะบ้านนี้หันมาเบิ่งลูกไส้เพิ่นจักบาทกัน
ครับ
หกเดือนตีเท่าไหร่ก่อน
หกเดือนเต็มครับ
โอ้ปะโถผู้ใดกำลังมองหา
คุณครับ
พอพ่อคุณเด้อ
หลังแตกแล้วครับ
เออ ผู้ใดกำลังมองหาพอพันธุ์คุ้มฝอกคุ้มฝูงเนาะผู้น่ะโอ้ใครหำดำตัวนี้มั้ย
ครับ
หางกำลังอยู่เครื่องแข็งเด้อพี่น้องงัวน้อยอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
งัวน้อยพอได้เต็มเด้อครับนี่หาหกเดือน แม่กับม่านอีกเดือนกว่าๆจะทำบ้านในตัวทองหัวหนารอผู้ผู้ได้มักรอไปเฮ็ดเอาเขาเด้อครับคุณดีเนาะ
ครับคุณดีครับ
ให้จับให้บายลิ้นเลยเบิ่งพี่น้องคุณดีครับ สภาพเล็บ
เรียบดีครับ
ต่างข้อโอ้ หนาหนาพอดีนะ
นะครับ
ผู้ที่หาไปพอพันด้วยคุ้มฝอคุ้มฝูงเด้อครับเด้อนี่ โคมนี่เลยได้รูปไปคุ้มฝูงในทองรุ่นเอาเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องบ้านเนี่ยอยากฮู้ราคาเด้อ
เปิดไว้
โคมเนี่ย
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
ครับ
หกหมื่นเก้านี่เขาส่งพร้อมบ่เขาจังได
กิโล
ฟรีให้ร้อยโลเลย หกหมื่นเก้านี่ต่อรองได้บ่เนาะครับ
ต่อรองได้ครับ
โอ้พี่น้อง หกหมื่นเก้าครับเนี่ย อาจจะได้สามเนาะ
อาจจะได้สามเอาไป
อาจจะได้สามโตหกหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อครับเด้อ ได้แต่ว่าส่งให้ฟรีระยะ อืม ค่อยคิดเงินรับกัน ราคาก็ต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับหกหมื่นเก้าพันนี่ครับโอ้ลูกไหม เคมหกแปด อันนี้ใบลูกเพิ่นบ่
มีใบครับ นี่ครับ
โอ้นี่พี่น้องมือมือบางมือเพิ่นเกิดแล้วเนาะ เค เอฟ หกแปดพฤศจิกาหกสี่ ไล่มาเลยครับพฤศจิกายนหกสี่นี่
ครับ
เพิ่นเกิดเมื่อนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอ้า
ครับ
หัวหน้าคอกนะครับมือแรกมือแรก
<laughs> ครับ
อย่าได้มาต่อเอาเนาะ
ครับ
ครับบัดนี้เอาจุงซุ้มนี่เขาไปเนาะ
ครับ
คมนี่เขาไปไปเบิ้งคมต่อไปครับบัดนี้
ครับ
ครับพี่น้องครับบัดนี้จะพามาเบิ้งคมที่สองนะพี่น้องเนาะ คมนี่เป็นงัวติดเล่เด้อครับเด้อ เอาพี่น้องสายเล่ครับนี่ ติดเล่เป็นแม่ลูกลูกผู้ ลูกตัวที่เท่าไดเพิ่นเนาะครับนี่
ลูกโตที่ ที่สามครับ
อืมเป็นลูกตัวที่สาม
ครับ
ครับแม่ แม่กับขนตานะครับขนตากะเล่นะครับเด้อ
ครับ
หางกะเล่ผิวหนังกะเล่เนาะ
ครับ
แม่เล่พามันมากครับเล่กับมันพากันแม่แม่เพิ่นสูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับแม่เพิ่นนี่
พามันมาก ร้อยสี่สิบบวกลบเพื่อกันครับ
มีร้อยสี่สิบขึ้นเนาะ
ครับ
นี่ครับขึ้นเลยแล้วครับนี่สี่สิบขึ้น
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วเนาะลูกเพิ่นนี่เนาะ
ลูกได้ เดือนนิดๆครับผม
โอ้นี่ครับ ลูกนี่เป็นมันนั่นบ่
เป็นมั่นผสมเล่ครับ
อืม
โค้มโตมาครับ
ลูกโค้มโตมันโค้มโตมาแม่พอเพิ่นเป็นมันเนาะ
ครับ ครับเป็นมั่นมามั่นแดงครับ
นี่ครับ มีเหล่นะครับเดี๋ยวเอาพี่น้องครับอยาก ได้งัวเหล่ครับผู้ที่ สนใจผู้ที่มักเนาะมักสายเหล่นะครับ
ครับ สายเนื้อครับ
สายเหล่บอบมันใส่เข้าไปโอ้งามอีหลีเด้อครับเหล่นี่
ครับ
เอาเรือลอยใส่เข้าไปนี่โอ้ยครับ
กำลังกินนม
อืมนี่ลูกชายเพิ่นครับนี่ นี่ลูกตัวที่ไหนก็ลืม
ลูกโตที่สามครับ
ตัวที่สาม
ครับ
อ่ะครับ เหล่มา ติดมาแต่นี่ก็ติดแม่น้ำแม่มาหลายเติบอยู่เนาะ
ครับ ครับ
แม่นี่ตัวนี้ติดเล่หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องลูกเพิ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับ สิมีไอ้ห้อยหูหูนั่นนะครับ
ใส่โอ้เนี่ย
ครับ
ห้อยหูซิมสีก
บอกบอกไปก่อนนะครับไอ้ห้อยตีเบอร์นะครับ
เขา เขาใส่ตีเบอร์เนาะ
ครับครับ
เขาตีเบอร์
ตีเบอร์ แต่กับบ่มีบ่มีปัญหาครับ
ครับ พี่น้องโตต่อไปทับเอาเด้อครับเด้อเอาบามันลอยใส่เข้าไปลองเบิ้ง
ครับ
นี่เล่โค้งสร้างมันได้อยู่แล้วล่ะเรื่องเนื้อเรื่องหนังเรื่องนี่เนาะ
ครับ ครับ
เต็มมึงตึงเลยล่ะครับขันบามันลอยใส่เข้าไปนี่โค้มเล่นี่เขาเปิดไปรับได้ครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
นี่ครับ ราคาอ่าคือเก่าแล้วเนาะ
ครับ
ก็ต่อได้ก็ส่งให้ลอยโลคือเก่า
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ส่วนการรับประกันก็สากลน้ำเพิ่นเนาะ
สากลน้ำเพลินครับ
อืมรับประกันสากลแล้วพี่น้องขาตอกเทินท้อนมื้อนี้ละ
ครับ
อันนี้แม่นี่บอกไปก่อนเด้อแม่เพิ่นติดเล่ลูกก็ติดเล่มา
ครับ
ผู้มักสายนี่เนาะ
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
นะพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
คันมักต่อมาเลยเด้อครับเด้อเนี่ยส่งให้เลย
ครับ
นี่ใกล้ๆว่ากันอีกทีนึงครับ
ครับ
นี่พี่น้องโอ้หัวทาผู้มักสายเล่เนาะเอ้านี่โคมที่สองเนาะ
ครับ
เบาๆมีบ่ครับ
ครับ
บัดนี้ไปเบิ้งอีกโคมหนึ่งเนาะครับไปเบิ้งอีกโคมต่อไปเนาะพี่น้อง ครับบาทนี่มาเบิ้งแม่ทับไว้เนาะครับ ทับไว้จักเดือนแล้วก็ครับนี่
สามเดือนแล้วครับ
โอ้สามเดือนพอตรวจได้แล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
ขั้นเป็นพี่น้องเสียวนี่ตรวจให้เลยเห็นบ่
ตรวจให้เลยครับ
ตรวจให้ท้องจังค่อยเอา
ครับ
ขั้นบ่ท้องบ่เอา
ครับ
ท้องราคาหนึ่งบ่ท้องราคาหนึ่งเนาะ
ครับ
บัดนี้แม่นี่นี่เป็นงวดท้องแรกบ่
เป็นวัวท้องสองครับ ลูกแยกลูกไป
ท้องที่สอง
ครับ
โอ้ขายลูกไปแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ทับไปยังไงครับได้นี่
ครับ ไก่บ้ามันแดงโค้มโตบ้านครับ
อืมทับบามันโค้มโตเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
สูงหลายไปเลยเนาะครับนี่
สูงร้อยสี่สี่สิบเจ็ด
สูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหางนะครับเนาะ
ครับเกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ
เกือบเกือบร้อยห้าสิบอยู่ดอกครับเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้เอาแม่นี่นะครับมันมีอยู่สองราคาเนาะ
ได้สูงครับ
อืมได้สูงได้สดได้โบดเด้อพี่น้องบัดเนี่ย
ครับ ครับ
ได้โบดกระทบมาจากน้อยเนาะ
ครับ
นี่ครับได้โบดเป็นงัวลูกคอกคนเองเด้อครับเด้อตัวนี้
ครับ
โอ้หน้านุ่นตูนสดดีเนาะ
ครับ
ขอบหูดำเลิกครับขอบตากระดำหน้าขาวดำปื้อๆเลยนี่พี่น้องแม่นี่ทับโค้มตัวไว้
ติดโบสครับ ครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ครับ
ราคาสมมติว่าพี่น้องเอาไปทองนี่ปล่อยปล่อยพันล้านไปไหนขั้นทอง
ปล่อยสี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทอ๋อราคาทองครับบ่ทองว่ากันไหมเนาะ
ครับ ครับ
สิตรวจให้สักก่อน
ครับ ตรวจให้ซะก่อน
คันว่าเอาสิตรวจให้สักก่อนสี่หมื่นห้าพันบาทนี่เนาะ
ครับ
นี่สูงกับร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกพี่น้องมันเพียงข้างผมเห็นไหมประมาณนี้เนาะสูงเป็นงัวเงาๆด้วยครับเงาๆสูงๆแต่ว่าเครื่องมาเต็มเนาะ
ครับโบสครับ
ทับพอแดงมามันน้ำบานไว้เนาะ
ครับ
ตัวต่อไปพี่น้องค่อยไปมักมักพอได้ค่อยใส่เอานี่ครับในราคาสี่หมื่นห้าพันบาทอ่ะครับราคานี่เป็นงัว <laughs> งัวมือแรกเนาะ
ครับงัวมือแรก
เป็นงัวมือแรกเลยครับเด้อบ้านได้เปิด
ครับไม่ได้เปิดพัน
บริพานในหอยจักเทีย
ครับ
ว่าถ้าเปิดนี่เนาะ
ครับเพิ่งเปิดครั้งแรกครับ
นี่ครับอ่ะพี่น้องคันมากอะ ที่อยู่แกงไว้ของต้นเนาะ
ครับ
เบอร์กับผมก็จะทิมไปแล้วละครับเบอร์ทิมไปให้แล้วเก่งกลางมา
ครับ
ต่อเอาเนาะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้ เหลืออีก
เบิดแล้วครับ
เมื่อไรบ่โอ้ตัวนี้ต้นสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะครับก็ให้ พี่น้องที่ติดตามเบิ่งรับชมคลิปอยู่ก็ ให้ลำลำรวยๆได้พี่น้องเด้อลำรวยเงินทอง ไหลมาหาคือจังสายน้ำนี่แหละ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่ครับ งามงามจริงเนาะ
ครับ
ดำงามครับ
ครับ
พูดอะ
กันติดทองออกไปก็สิหนาก็นี่ครับ
เรียกว่า หนาไหม ได้สดเด้อพี่น้องที่ได้สดเด้อโอ้ให้มันใส่บามันเดือดร้อยเนาะ
ครับ
เบิดโบดจังสี่ไหม
ครับ
คือสิคักว่ะ หรืออยากได้บักเทิก <laughs> โอ้บางนี่รอครับหนาตึบครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับ อ่ะครับพี่น้องจะได้กับโทรมาคุยกันเอาเนาะ
ครับ
ครับก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับพอแนวดีๆงามเด้อครับตอนจากไปมื้อนี้ผมมานั่งทั่วครับบ้านยังครับ
คุณเท่ครับ
คุณเทเนาะ
ครับ
ว่ากันชิมหนาใช่ไหมครับชิมนี้สวัสดีครับ
ครับ